ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์หนึ่งศูนย์สี่อผาสุวิหาระ แปลว่าอยู่ไม่สุข ชมรมบ้านธรรมะมสพ ทุกคนมีกิเลสแต่ก็ยังไม่เห็นว่าเป็นของหนัก จนกว่าวันหนึ่งวันใดกิเลสนั้นเกิดกลุ้มรุมทำให้มีความกลุ้มใจเป็นกำลัง ความทุกข์ทั้งปวงล้วนมีอกุศลเป็นเหตุทั้งนั้น การศึกษาพระธรรมจะทำให้เห็นโทษเห็นภัยของการประกอบอกุศลในชีวิตประจำวัน ยิ่งถ้าได้รู้ตามความเป็นจริงว่าตนเองทำดีได้ยาก ไม่ว่องไวต่อการทำกุศล นั่นก็เพราะอกุศลที่มีอยู่นั้นหนาแน่นเหนียวแน่น จนยากที่จะละคลายได้ กิเลสอกุศลอันมีโลภะโทสะโมหะเป็นต้น จึงเป็นสภาพธรรมะที่บัณฑิตคนดีเกลียดไม่อยากคลุกคลีไม่อยากเข้าใกล้ อกุศลเป็นสภาพธรรมที่ไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์จึงเป็นของหนักเกิดขึ้นเมื่อใดก็ทำลายจิตใจขณะนั้น ทำให้จิตใจทรุดโทรมไม่เบิกบานร่าเริง ทำให้เศร้าหมองแล้วก็เป็นทุกข์อยู่นาน ตลอดเวลาที่ถูกกิเลสอกุศลเหล่านั้นครอบงำ ดังนั้นขณะที่อกุศลเกิดขึ้น จึงทำให้อยู่ไม่สุข แต่จะอยู่เย็นเป็นสุขได้ก็ด้วยกุศลธรรม เพื่อความเข้าใจธรรมะมากขึ้นภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์ชมรมบ้านธรรมะมสพขเสนอคำว่าอผาสุวิหาระ แปลว่าอยู่ไม่สุขมาจากคำสองคำรวมกันคือคำว่าอผาสุ แปลว่าไม่สุขไม่สำราญไม่สบาย กับคำว่าวิหารหรือวิหาระ แปลว่าอยู่ รวมกันได้แปลว่าอยู่ไม่สุขอยู่ไม่สบายอยู่ไม่สำราญ แสดงถึงความเป็นจริงของอกุศลธรรม ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะทำให้อยู่ไม่เป็นสุขเลย ตามข้อความที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสกับพระเจ้าประเสนที่โกศลว่า ดูกละมหาบพิตร ธรรมะคือโลภะความโลภ ธรรมะคือโทสะความโกรธ ธรรมะคือโมหะความหลงความไม่รู้ เมื่อเกิดขึ้นแก่โลกย่อมเกิดขึ้นเพื่อไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล เพื่อทุกข์ เพื่อความอยู่ไม่สำราญ จากพระสุตตันตปิฎกสังยุตตนิกายสคาถวรรคโลกสูตร สัตว์โลกแต่ละคนก็เป็นแต่ละหนึ่งว่าว่าโดยสภาพธรรมะธรรมะแล้ว ก็ไม่พ้นไปจากความเกิดขึ้นเป็นไปของสภาพธรรมะ กล่าวคือจิตเจตสิกและรูป ตราบใดที่ยังไม่ได้ดับพืชเชื้อของกิเลสอันเป็นกิเลสที่จะละเอียด ที่จะต้องถูกดับด้วยอริยมรรคคือโสดาปัตติมรรคสกทาคามีมรรคอนาคามีมรรคและอรหันตมรรค ก็ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้กิเลสขั้นที่กุ้มลุมจิตเกิดขึ้น และถ้าสะสมมากขึ้นมีกำลังกล้าก็สามารถล่วงเป็นทุจริตกรรมประการต่างๆมีการประทุษร้ายเบียดเบียนผู้อื่นลักทรัพย์ผู้อื่นเป็นต้นได้ และในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไปด้วยโลภะบ้างโทสะบ้าง หรือถ้าไม่เป็นโลภะหรือโทสะก็เป็นโมหะ ทุกขณะที่เป็นอกุศลจะไม่ปราศจากโมหะเลย ตลอดตลอดเวลาที่จิตไม่เป็นไปในการให้ทานไม่ได้เป็นไปในการรักษาศีลและไม่มีการอบรมเจริญปัญญาจากการฟังธรรมบ้าง สนทนาธรรมบ้างเป็นต้นจิตก็จะเป็นอกุศล ขณะที่อกุศลเกิดขึ้นนั้นอยู่ไม่เป็นสุขเลยมีแต่ทุกข์เพราะโลภะเป็นทุกข์เพราะโทสะ เป็นทุกข์เพราะโมหะเป็นทุกข์เพราะริษยาเป็นทุกข์เพราะความเห็นผิด เป็นทุกข์เพราะกิเลสนานาประการทีเดียวอาจจะติดข้องมากๆก็ได้อาจจะโกรธมากๆก็ได้อาจจะ มีเห็นผิด แล้วมีความประพฤติ เป็นไปตามความเห็นที่ผิดก็ได้ พล่านไปด้วยกิเลสเป็นทุกข์อยู่ไม่เป็นสุขในขณะที่เกิดขึ้น และยิ่งถ้าเป็นกิเลสที่มีกำลังถึงขั้นล่วงเป็นทุจริตกรรมแล้ว ผลที่จะเกิดขึ้นก็จะต้องเป็นผลที่ไม่ดีไม่น่าปรารถนา ไม่น่าพอใจโดยส่วนเดียวและจะไปเกิดกับคนอื่นไม่ได้ ก็ต้องเกิดกับตนเองเท่านั้นเพราะตนเองเป็นผู้กระทำ แล้วจะอยู่เป็นสุขได้อย่างไร พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงสามารถนำออกจากทุกข์เป็นไปเพื่อดับทุกข์เป็นไปเพื่อดับกิเลสได้อย่างแท้จริง หนทางแห่งการอบรมเจริญปัญญานี้เองที่จะเป็นไปเพื่อการอยู่เป็นสุขซึ่งเป็นสุขที่เกิดจากกุศลธรรมและปัญญาที่ค่อยๆเจริญขึ้น แต่ละบุคคลล้วนเป็นผู้มากไปด้วยกิเลสด้วยกันทั้งนั้น แต่ถ้าเป็นผู้เห็นโทษของกิเลสและเห็นประโยชน์ของการศึกษาพระธรรมฟังพระธรรมอบรมเจริญปัญญาย่อมมีทางที่จะทำให้เป็นผู้อยู่เป็นสุขอันเนื่องมาจากเป็นผู้มีกิเลสที่เบาบางลงจนกระทั่งสามารถดับกิเลสได้ในที่สุด เพราะเหตุว่าไม่ว่าผู้ใดกำลังประสบความทุกข์ภาพความทุกข์มากน้อยสักเท่าไหร่ ถ้าสติจะระลึกรู้ในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเพียงชั่วขณะที่ระลึกนั้นย่อมเบาย่อมคลายจากความหนักมีความทุกข์ความอยู่ไม่เป็นสุขด้วยอกุศลธรรม เพราะกุศลธรรมเกิดขึ้นและเมื่อกล่าวโดยรวมแล้วขณะที่กุศลธรรมเกิดขึ้นเป็นไปนั้นอยู่เป็นสุข ตรงกันข้ามกับขณะที่เป็นอกุศลอย่างสิ้นเชิงซึ่งทั้งหมดทั้งปวงต้องอาศัยการฟังพระธรรมอบรมเจริญปัญญาในชีวิตประจำวันซึ่งจะเป็นเครื่องอุปการะเกื้อกูล ให้กุศลธรรมประการต่างๆเจริญขึ้นขัดเกลาละคลายอกุศล เพราะฉะนั้นจึงควรทราบตามความเป็นจริงว่า มีหนทางเดียวเท่านั้นที่จะพ้นจากความทุกข์ทำให้อยู่เย็นเป็นสุขได้อย่างแท้จริงนั่นก็คือหนทางแห่งการอบรมเจริญปัญญาที่รู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้ซึ่งเป็นหนทางที่พระอริยเจ้าทั้งหลายได้ดำเนินมาแล้ว จบภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์อผาสุวิหาระอยู่ไม่เป็นสุข ชมรมบ้านธรรมะมสภสมาชิกเลขที่แปดหกเจ็ดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก